ประเทศไทย ประเทศไทยมีจื้ออย่างเป๋นทางก๋านว่าราชอาณาจักรไทย เดิมมีจื้อว่าสยาม จื้ออย่างเป๋นทางก๋านจ๋นเถิง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เป๋นประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บนคาบสมุทรอินโดจีน มีพรมแดนตางตะวันทิศตะวันตกเฉียงเหนือติดพม่า ทิศตะวันออกและทิศตะวันออกเฉียงเหนือติดลาว และตะวันออกเฉียงใต้ติดกัมพูชา และเชื่อมกับอ่าวไทยและมาเลเซียทางทิศใต้ รวมทั้งทะเลอันดามันตางทิศตะวันตกเฉียงใต้ และมียังมีพรมแดนตางทะเลร่วมกับเวียดนาม ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงอินโดนีเซียและอินเดียทางตะวันตกเฉียงใต้ มีจำนวนประชากรเกือบ หกสิบหก ล้านคน มีพื้นที่ ห้าแสนหนึ่งพัน ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตร หรือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบห้า ตารางไมล์ มีกรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุด พระมหากษัตริย์คือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว นายกรัฐมนตรีแพทองธาร ชินวัตร สกุลเงินบาท เจื้อว่ามีมนุษย์อยู่อาศัยอยู่ถาวรในอาณาเขตประเทศไทยปัจจุบันมาแล้วประมาณ สี่หมื่น ปี เดิมจาวมอญ ขอม และมลายูปกครองพื้นที่ดังกล่าว และชาวไทเป็นกลุ่มที่อาศัยอยู่ในแถบเดียนเบียนฟูในช่วงคริสต์ศตวรรษที่ ห้า ถึง แปด และเริ่มเข้ามาอยู่อาศัยในอาณาเขตประเทศไทยปัจจุบันในคริสต์ศตวรรษที่ สิบเอ็ด แล้วเข้ามาตั้งแว่นแคว้นต่างๆที่สำคัญได้แก่ อาณาจักรสุโขทัย อาณาจักรล้านนา และอาณาจักรอยุธยา นักประวัติศาสตร์มักถือว่าอาณาจักรสุโขทัยเป็นจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์